เรือนซานบ้านซองก็ยังบ่ทันได้มีหลายดอกเนาะพี่น้อง ยังเป็นป่าอยู่ เนื้อที่ดินละมีเจ้าของ เพิ่นจับจองไว้หมดแล้วพี่น้องเอ้ย เขตนี้เป็นเขตบ้านถ้ำพวงนะพี่น้อง ในโซนตรงเมืองเก่านี่ก็จะมีตลาดเนาะ สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ หลังจากที่พาพี่น้องเลาะเที่ยวตลาดนัดแล้วคลิปนี้สิพาพี่น้องเลาะเที่ยวเมืองโตเมืองยมราช อันนี้เป็นโซนที่เพิ่น ขยายออกมาทางนอกเนาะตัวเมืองเก่ามันเข้าไปทางในอีกประมาณ เจ็ดแปด กิโลเมตร อันนี้เป็นโซนทางนอกเนาะเพิ่นกำลังขยายตัวเมือง แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดผังเมืองไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เพิ่นกำลัง เฮ็ดทางปูยางเนาะบางบอนก็แล้วแล้วบางบอนยังบ่ทันได้ปูยางเพื่อ เมืองยมราช ก็เป็นหนึ่งในสิบเมืองของแขวงคำม่วน เป็นเมืองที่สวยงามอ้อมรอบไปด้วยภูผาหินปูน พาพี่น้องเฮาพี่เลาะๆเมืองตัวเมืองน้อยหนึ่งเนาะ รถบรรทุกหลายพี่น้องเส้นนี้นะ รถบรรทุกจากประเทศเวียดนามเนี่ย บรรทุกลาวเนี่ยเนาะ นี่เป็นเส้นทาง ใจกลางเมืองใหม่เนาะ ปัญหากับปูยาง แล้วแล้วไม่มันอ่ามันมาดพี่น้องเลย เฮือนซานบ้านซองก็ยังบ่ทันได้มีหลายดอกเนาะพี่น้อง ยังเป็นป่าอยู่ แต่ว่าประเทศผังเมืองไว้หมดแล้วเนาะเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้แล้ว อนาคตกับเขตนี้แหละที่เป็นเขตโตเมืองเนาะ คนสิมาอยู่หลาย เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้หมดแล้วคือแบบ คือทงนาหั่นนะพี่น้องเอ้ย คล้ายๆคืออันเมืองมหาไซนั่นแหละ มันย้ายมาอยู่หลักหกหลักเจ็ดแบบนี้ ทางกว้างขนาดทางก็ อ๋อมีหลายห้อมหลายซอยได้พี่น้อง ทางเบื้องขวามือยังเป็นป่าอยู่เนาะ อืมทางหน้ามันกำลังปูยางอยู่ได้พี่น้องเอ้ย สิเลาะเบิ่งจักหน่อย เพิ่นน่าจะปูหมดทุกซอยทุกห้อมแล้วเบิ่งนี่ โซนตัวเมืองเก่าล่ะเนื้อที่มันมันแคบนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยขยายมาทางโซนใหม่เนาะ พากันเลยพี่น้อง น่าจะซอดออกไปใส่ทางเลขที่สิบสองคือเก่า เรือนซานบ้านซองก็ มีสองสามหลังเนาะ จากนั้นก็เป็นป่าหมด เนื้อที่ดินละมีเจ้าของ เพิ่นจับจองไว้หมดแล้วพี่น้องเอ้ย ดินน่าจะมีราคาสูงกว่าเก่าแล้ว แต่ว่าตะกี้เป็นป่าเป็นดงซื่อๆเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นตัดทางมาเลยก็ ราคามันก็ขึ้นแล้วพี่น้อง ผู้ใดมีดินมีดอนลายนี่ก็ ซ้ำสิเอาละเงินน่ะ โอ้สะอ่อนทางพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกว้างก็ดี ก็หน้าไปเนี่ยก็อาจจะมีไฟแดง เพราะว่ามันมีหลายสี่แยกโพดเนาะ สี่แยกนี่หลายขนาด ไวพอสมควรพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าเพิ่นสิปูยางเพิ่นสิพัฒนาไวป่านนี้ ไปทางหน้านี่ก็ไปซอดทางใหญ่ทางเข้าตัวเมืองยมราชเนาะ คล้ายๆคือเมืองมหาไซเลยพี่น้อง เขตตัวเมืองเก่าก็เจริญพอสมควรอยู่ได้เนาะ แต่ว่ามันจะคับแคบคือว่าหั่นล่ะ มาโซนนี้ล่ะมันจะกว้างขวางพี่น้องสะดวกสบาย สำนักงานองค์การของรัฐมันก็ย้ายมาอยู่พี่เป็นส่วนหลายแล้ว ข้างหน้าจะก็เป็นสี่แยก สี่แยกหลายอะไร เขตนี้เป็นเขตบ้านถ้ำพวงนะพี่น้อง บ้านถ้ำพวงเมืองยมราช สิเป็นตัวเมืองใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยพักพักพัก เอามาเบิ่งโซนนี้ก่อนเนาะ โอ้ปูยางสำเร็จเรียบร้อย ทางเส้นนี้ก็ซอดออกไปสู่ตัวเมืองเก่าพอละเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้อง โซนนี้เริ่มมีเฮือนซานหลายหลังแล้ว โอ้อนาคตนี่พี่น้องเจริญแน่นอนยมราช นี่มีทางสี่แยกอีกแล้วเนี่ย ทางสี่แยกในลายพี่น้อง โอ้ เอาไปเส้นนี้เข้าตัวเมืองเก่าป่ะเนี่ย เป็นปูยางแน่นหนาดีได้ คือสิทนทานอยู่ ไปนี่ก็ไปซอดใส่ทางใหญ่คือเก่าพี่น้องเลย ทางเข้าตัวเมืองยมราชเนาะ เนี่ยก็ซอดใส่ทางนี้ โอ้บริมาโดนแล้วพี่น้องเลยหลายสิ่งหลายอันก็เปลี่ยนไป มันพัฒนาไวขนาด สอดใส่ทางใหญ่คือเก่า ฝรั่ง นักท่องเที่ยว อันนี้เป็นเส้นทางสายท่าแขกลูปเนาะ ฝรั่งนิยมขนาดไหนเขาเจ้าขี่รถ เสารถจากจากท่าแขกไปหน้ากายไปพักที่หน้ากายไปลักซาว ลักซาวส่วนหลายเขาจะบ่พักดอก เขาไปเมืองคุ้นคำเนาะ ไปถ้ำกองล้อ ไปภูผาม่าน แล้วก็โค้งลงทางแบงลักซาว อยู่บ้านเมียงคำ ลงมาสู่ท่าแขกคือเก่าเนาะ เรียกว่าเส้นทางสายท่าแขกลูป เป็นเส้นทางท่องเที่ยวเนาะ นักท่องเที่ยวจากเออโรปหรือว่ายุโรปเนี่ยเขาจะมาขนาด อันนี้เป็นบ้านถ้ำพวงด้วยพี่น้อง วิวทิวทัศน์ถือว่าสวยงามหลายเนาะ อ้อมห้อไปด้วยผาหินปูน คล้ายๆคือทางเมืองมหาไซ ฮอดตัวเมืองเก่ายมราชแล้วพี่น้องนะ สิเป็นสิมีบ้านยมราชใต้บ่ยมราชเหนือเนาะ เป็นเขตตัวเมืองเก่า เป็นสำนักเมืองเก่าเนาะ งามเพื่อนได้เนี่ย อ้อมรอบไปด้วยภูผาเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนาก็งามพี่น้องเพิ่นเฮ็ดนาแซงพร้อมได้ โอ้ นี่แหละตัวเมืองเก่ายมราชพี่น้อง สิมีสายน้ำยมไหลผ่านเนาะ สายน้ำยมก็สิไหลลงไปสู่เซบังไฟเนาะ ต่างประเทศเนาะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเขาเจ้าเช่ารถ ทางหน้าแม่นขัวข้ามน้ำยม ระยะนี้น้ำแห้งน้ำยมเนาะ น้ำบ่หลาย สุดแล้วพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเลาะมาเบิ่งเนาะตามคำขอของ เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็น โซนนี้จะเป็นย่านการค้าขายของเมืองยมราชเนาะ สิมีห้างร้านต่างๆ ตามแคมทาง กลับทางเข้าเนาะพี่น้องเอ้ย โอกาสหน้าถ้ามีเวลาก็จึงสิไป ทางนากายเนาะนากายก็บ่ได้ไปหลายปีแล้วพี่น้อง ส่วนหลายก็มาฮอดแต่ยมราชแล้วก็กลับ เวลาบ่พอเนาะ อันนี้เป็นคลองชลประทาน ที่เพิ่นนั่น เอาน้ำมาจากคลองของ บริษัทไฟฟ้าน้ำเทินสองเนาะ เอาไว้ใส่นาแซง ทางพ้นเป็นนาแซงพี่น้อง เขากำลังสุกเหลืองบ่ทันจะเกี่ยวเทื่อเนาะ อยู่เขตทางเมืองเซบังไฟไซบุรีเขาเจ้าเกี่ยวเกือบสิหมดแล้วเนาะ ถือว่าอุดมสมบูรณ์เมืองยมราชนะโอ้ ฝากทางเมืองนั้นน่าจะเป็น รีสอร์ทบ่หรืออาจจะเป็นเฮือนพักเนาะ มันกำลังเฮ็ดอยู่ นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศบ่าวสอนพาพี่น้องเลาะเที่ยวเบิง เมืองยมราชแขวงคำม่วน มาฮอดนี้ขออนุญาตปิดคลิปในไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้สบายดี